สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม มื้อนี้ก็พบกับเซลวออีกเช่นเคยฤกษ์งามยามดีมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5702 ขนาด 57 แรงม้าคันนี้ส่งที่ตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับเป็นของคุณพ่อยาเพชรนะครับผมคุณพ่อยาเพชรนะครับผมก็ได้นำรถแทรกเตอร์ยูโร นะครับผมขนาด60แรงมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นคันนี้เลยนะครับยูโรกะมีตัวรถใบมีดคันนี้กะตัวรถใบมีดคือกันนะครับคุณพ่อจะใส่ผาน อันเก่านะครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเลยนะครับผมวันที่26 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อยาเพชรได้หลายนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใส่บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูโอเคครับผมเดี๋ยวไปส่งเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผมบ้านของคุณพ่อยาเพชรนะครับผม แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5702 นะครับ สวยงามเลยนะครับผม คุณพ่อก็ได้นำรถแทรกเตอร์ยูโรนะครับผมมาตีเทิร์น เป็นคูโบต้านะครับผมคันนี้ก็ถือว่าเป็นยอดฮิต ในส่วนของงานไฮอ้อยนะครับไฮอ้อยไฮมันงานไถงานลากนะครับ มาฮอดเกือบบ่ายสองนะครับผม ออกมาตั้งแต่3 โมงเช้านะครับ มากับช่างเจนะครับผม นี่นะครับสวยงามเลยนะครับผม เอาลงเสร็จแล้วก็จะเอาคันนี้กลับร้านนะครับ แทรกเตอร์ยูโรนะครับ60แรงม้านะครับ ตีเปลี่ยนเป็น MU5702 นะครับขนาด57แรงม้านะครับ คุณพ่อก็อยากได้คันที่ขับคล่องขับง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับ คุณพ่อว่ามักชุดลากมันนี่ครับ ลากได้หลายตันเลยนะครับ นะครับหลังจากที่เอารถแท็กเตอร์คูโบต้า MU 5702 ให้ลูกค้าแล้วนะครับผมก็จะนำรถแท็กเตอร์ ยูโรคันนี้นะครับผมกลับร้านนะครับ ตัวรถใบมีดแลกกับตัวรถใบมีดนะครับ
ใบมีดไหมใช่ไหม ใช้ได้พอปีเลยใบมีด
<laughs> แม่นบ่ครับพ่อซื้อไหมครับใบมีด
ใช้ไหมใบมีด
อ๋อนะครับ ใบมีดกับคุณพ่อก็ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับก็รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับท่านใดที่สนใจก็ อยากจะนำรถของท่านที่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแท็กเตอร์คูโบต้ากับเซวอได้นะครับผม รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสภาพนะครับ นี่เลย สวยงามนะครับผม MU 5702 นะครับ เหล็กท่วงล้อมันจะเป็นเวทหน้าเวทหลังนะครับผมได้จัดเต็มเลยเป็น full option เลยนะครับ MU 57นะครับ รุ่น MU ก็มีอยู่2รุ่นนะครับMU 49 แล้วก็ MU 57นะครับ กำลังเอาขึ้นนะครับออกกลับร้านเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
อันนี้ใบดันนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นเกียร์ลักนะครับ
เรียกเองไม่ได้เขาต้องเอาลง
เขาเลี้ยงเองก็ได้ นะครับหรือพ่อบ่อยากเลี้ยงอ่ะพ่อก็ใส่ตัวนี้นะครับเอาคือจังซี่แล้วมันจะใช้ไปเวลา
เอาไว้อยู่กลางคือ998ก่อนเอาไว้อยู่กลาง
ครับ แมนคือกัน เปลี่ยนออกแมนครับน้ำมันเครื่องพร้อม
50 มันจัง
นะครับคุณพ่อก็ได้ฟรีอยู่ครับเนี่ย
มัน 50
ฮอด 750ชั่วโมง นะครับ หรือว่า1ปี นะครับในภายใน1ปีก็ใส่มันฮอดแล้วพอ750ชั่วโมง
หมูบอกตลอด
แม่นครับเดือนที่4ก็มีส่วนลดให้ 90% เดือนที่5ลด 80 เดือนที่6ลด 70แล้วก็ฮอดเดือนที่2มันสิเหลือ 20% ครับ ก็คือมันบวมนะครับ หรือว่ามันบ่เก็บไฟนะครับคันไม้แพงก็บ่ได้รับประกันนะครับหรือว่าน้ำกันบ่มี ถ้าหน้าสมมุติว่ามันเหี่ยซึมออกเนาะจุดเติมคือตัวนี้ครับ จุดเปลี่ยนก็คือตัวนี้ เอามันไหลออก งานให้มันไหลออกตัวนี้เติมน้ำนี่ถ้ามันบ่ไหลเราก็เติมตัวนี้ โซ่ของแบตเตอรี่นะครับอันนี้เครื่องกับน้ำมันเครื่อง อันนี้น้ำมันเติมมาพันหนึ่งนะครับ เติมกัน การทำงานตอนนี้รถเราได้สูงสุดต่อชั่วโมง นะครับอันนี้เป็นวัดความร้อน นะครับถ้าเกิดว่าปกติมันนี่ขึ้นกลางๆนี้เนาะครับถ้ามันขึ้นเลยกลางแสดงว่ามันมีดอกหญ้านะครับเราก็ดับเครื่องไปเบิ่งนะครับ แต่ถ้าคันบ่มีดอกหญ้าบ่มีหยังความร้อนขึ้น นะครับเดี๋ยวฮอดขีดแดงเราโทรเอิ้นศูนย์ออกมาเบิ่งตรวจสอบเบิ่งนะครับ
โอเคครับผมวันนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น MU5702 ขนาด 57 แรงม้าให้กับคุณพ่อยาเพชรนะครับผมอยู่บ้านว่างต่อตั้ง ตำบลนางแดดอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ คุณพ่อเฮาเฮ็ดเกษตรทางด้านใดพ่อคือได้เลือกใส่เจ้าตัวใหญ่นี้พ่อ
โอ้เฮ็ดอ้อยเฮ็ดมัน
เฮ็ดอ้อยเฮ็ด
เฮ็ดนา
อ๋อเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเฮ็ดนานะครับคุณพ่อก็มีแทรกเตอร์ยูโรได้นำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็น คันนี้ นะครับ
นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อยาเพชร หลายๆกับคุณแม่ด้วยครับกับคุณแม่ ที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูที่ให้เซวอดูแลโอเคครับเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้สวยๆนะครับคุณแม่ครับเยี่ยมเลยครับ